โอเคครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม In Silence ด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มากับปาร์ตี้ของเราเช่นเคย ซึ่งประกอบไปด้วยพี่เล พี่เบ พี่กูล แล้วก็น้ำอบนะครับ มากัน ห้า คน เกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ฝั่งเป็นฝั่ง Survival มีภารกิจก็คือต้องซ่อมรถแล้วก็เก็บของมาให้ได้ แล้วก็อย่าให้สัตว์ประหลาดหาเจอ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของสัตว์ประหลาดหรือ monster นั่นเองนะครับผม ภารกิจก็คือต้องตามหาคนให้เจอแล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของเกมเนี่ยสัตว์ประหลาดจะมองเห็นได้น้อยมาก แต่หูจะดีมากๆเรียกได้ว่าอยู่ไกลเป็นเมตรนี่แบบว่าสามารถวิ่งมาได้เลย ใครขยับแขนขยับขานี่รู้เรื่องเอาให้แตกกันไปข้างใจซะนะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับ
คือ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 เราต้องกระซิบกันเหรอ
โอ้ยจี๊ดจี๊ดจัดจี๊ดจัด
เสียงดังจัด
อ่าอุ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ใครอะ
กูกูเกิดตรงรถอ่ะ
ไอ้เชี่ยเผลอกด B เผลอกด B นะ
ใครอะ
กด B คืออะไรอ่ะ
มันเป็น flashlight เอาไว้กดใส่
ตื้อตื้อตื้อใครอะ
แล้วกดกดอะไรปลาหินนะ
ผู้หญิงหมอยๆนี่คือใครอะ
กด T
เดี๋ยวนะ คือมึงเปิด flashlight จากแก้มมึงอ่ะกู
แล้วปลาหินได้กี่ที
ใช่ไงพี่ พี่กุ๊ดพี่กุ๊ดพี่กุ๊ด
เราย่อไม่ได้เหรอ
พี่กุ๊ดพี่กุ๊ดพี่กุ๊ด
ย่อกดปี
พี่ พี่พี่หยุดเอาไอ้นั่นไปเหน็บพี่มีตัวเดียวกันปะเป็นตัวเดียวกันปะ
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขยักหน้าขยักหน้าพี่กุ๊ดคุณขยักหน้าเลย
เดี๋ยว flashlight ก็หมดหรอก
ออกไปทำภารกิจดีรออะไรอ่ะ
เออไปดิ
มา come on กูอยู่ตรงเสาไฟ
ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวมันต้องดูมันต้องดูนี่ก่อนว่ามันต้องการอะไร
มันต้องการกุญแจหนึ่ง
ดูที่รถต้องการกุญแจแบตเตอรี่
ใครวะเนี่ย
แบตเตอรี่ล้อสามน้ำมัน โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยใครปิด
อะไร
หัวทิวโทษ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 
เห็นหลอดข้างล่างไหมที่เป็นแบบว่า
อ่า
เงียบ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 
กุญแจ
อ๋อมันคือเสียง โอ้ย
แต่ว่าเราเปิดไฟผีมันจะเห็นนะ
ขอลดเสียง
อย่างนี้ถ้าเราตะโกนขอขอขอลองพูดผ่านไมค์ได้มันจะมีเสียงฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหชัดเจนเลยพี่
แบบว่ามันจะเป็นแบบ
ใครมันย่องวะเนี่ย
หนู ก็เดี๋ยวมันเกิดเสียงอ่ะ
พี่กูไปไหน ไปไหนไปไหน
อ่ะแล้วใครเป็นอ่ะ
ก็ the flashbang man เฮ้ย
ไม่มี
มันเปลืองคิวพี่เผลอกดผิดไปแล้ว
พี่กู๊ด พี่กู๊ดพี่กู๊ดพี่กู๊ด
ทำไมไม่มีอ่ะ
มันเปลือง
เอ้าเอามัน มันเปลือยมันเปลือย
บอกอยู่เนี่ย
เป้ทำไมไม่มีคนเป็นผี
เอาละเรา
ไม่เราลองเล่นก่อนเฮ้ย
เราจะไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเสียงผี
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหนข้างหน้าใคร
ข้างหน้าเนี่ย
หน้ารถเมื่อกี้
ตั้งนานเมื่อกี้เดินผ่านนะพี่เบ
โอ้ไม่
เรา
เดินผ่านพวกเรา
เห็นไม่เห็น
ควรแบ่งเป็นทีมไหม
ไป
ไม่เห็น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 
ปาหิน
ทำอะไรอ่ะ
ชู
พาไปไหนอ่ะ
แล้วเราจะมองเห็น
นี่แน่
เราจะมองเห็นชิ้นส่วนได้ไงอ่ะมันมืดมาก
ใครมันย่ออยู่เนี่ย
หนูเดี๋ยวมันเกิดเสียงไงพี่
ไอคิว
พี่กูยา
เฮ้ยเชี่ย เผลอปาหินไปแล้วนะผม
ไปด้วยไปด้วยไปแล้วไปแล้ว
ปาเห็นยังไงนะ
ไอพวกเวน
กดที
ตัวที
กูจะแล้วเราจะจำได้ยังไงว่า
เห็นตาเลย
เฮ้ย
กดผิดอีกแล้ว
กูกูตกใจ
ตกใจ เฮ้ยนู่นนู่นบ้านนั้นนะพี่ตรงนั้นนะมีมีมี
กดปืนไม่เป็นอะ
คือคือเราเหยียบพื้นก็มีเสียงอะ
ย่อ กด
แล้วเราจะจำได้ไงว่ารถอยู่ไหนอะ
นั่นดิ
มันจะมีแสงไฟ
จำ
โอ้
จำเอา
อ่ะพี่ไปตามแสงไฟอุ้ย
จบละ
คิวเจอเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าพี่ตกใจตกใจต้นหญ้า
เฮ้ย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 เจอล้อเจอล้อหนึ่งล้อ
พี่พี่เราไปตรงแสงไฟกระพริบกัน
หนูเจอล้อเจอถังน้ำมันด้วย
ไอ้แดงๆ
อย่านะ
อยู่ไหน
บนฟ้า
อย่านะ
อะน้ำอบ
คืออะไรวะ
อย่านะครับอย่านะครับ
ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวพี่ไปด้วย
เจอ
เจอสองล้อเลย
เจอหุ่นไล่กามัน
อ๋อ
ล้อ
จำเป็นไหม
อ๋อนี่คือน้ำอบเหรอ
ล้อล้อ
อ่ะเอามาแล้วเอาหุ่นไร้กามาแล้วทำอะไรได้
ครบแล้ว
ไป
เอาหุ่นไร้กามาทำอะไร
เราเปิดไฟกดอะไรนะ
รถอยู่ไหนอะคิวนำไปหน่อยดิเขาเป็นคนหลง
นี่ทางนี้ไม่ไม่เราเรายังไม่เจออะไรเลยเว้ยน้ำอบเราเราต้องหาหุ่นไร้กาเราได้หุ่นไร้กาเจออะไร
เขาเจอ
ไม่ขึ้น
เขาเจอล้อกับถังน้ำมัน
อ๋อโอเคโอเคมามามาตามมาตามมา
เปิดไฟฉายนี่มีเสียงมีอะไรปะไม่มีเนาะ
เราเอาละเราจะวิ่งเพราะว่าคนที่อยู่หลังท้ายก็จะตายเสมอไปนะตามมานะ
ไม่มีนะ
เฮ้ยน้ำอบมาแล้ว
เฮ้ยไม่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  ไหนอะ
น้ำอบเราต้องวิ่งไปตรงไฟก่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนอะ
ไหน ไม่ใช่หมายถึง
พื้นมันเปียกเลยเหยียบเป็นเก้า
เนี่ย
ผี
เก้า
นี่เมื่อกี้ใครเปิดไฟฉายอยู่วะ
น้องโอบ ฉัน
กูเปิดอยู่
ทุกคนเปิดอยู่
ใครเรียก
น้องตามมาน้องตามมาตามมาตามมาเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อย
กูเรียกหนูทำไม ไหนวะคิวไปไหนแล้วอะ
ๆเนี่ย
ฮะเนี่ยไหน
เนี่ยอยู่ตรงไฟเนี่ยอยู่ตรงไฟเนี่ย
เฮ้ยกูจะล้อกูจะล้อ มันหยิบได้ทีละอย่างนี่ต้องกลับไป
อยู่
หยิบได้สองอย่าง
หยิบได้สองพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมันทำสัญลักษณ์อะไรไว้ด้วยอะ
ช่องหนึ่งกูเป็น ช่องหนึ่งใช้ของยังไงกูเหมือนเป็นรูปคนอะช่องหนึ่งอะ
คนหนึ่งดิ
กดหนึ่งแล้ว
ยายพี่กู๊ดตกใจ
นี่ number one กับบานอ๋อมันมี
ใช้
map ด้วยนะ
ยังไงอะ
แบบไม่ใช่ map มันเป็นแบบป้ายบอกทางอะ
ช่องหนึ่งกูเป็นรูปคนมันคือ
ที่เรา
item อะไรวะ
นั่นดิพี่มันคือหุ่นไร้กาที่ไปเก็บมา มันขึ้นทุกคนเลยเหรอ่
เอ ออยู่ตรงรถ
เป็น item
เฮ้ย ชิบหาย
โอ้ย
พี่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 
แปดแบงแปดแบงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเหลือช่วยช่วยเหลือช่วยช่วย
เวโดเหรอ
อ๋อเฮ้ย
ช่วยช่วยช่วยเหลือ
ไม่อะ
มันดังขนาด
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แปลว่าเราวิ่งได้เลยป่ะเพราะว่าเสียงมันดังเว้ยคิดว่ามันวิ่งได้เลย
เออจริงด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันยังวิ่งผ่านหน้ากู
เพราะว่าถ้าเสียงมันดังมันน่าจะไอ้นี่เว้ย
เมื่อกี้
ไม่จะเสีย
เออว่ะ
อ้า
กดบีกดบีแล้วกดบี
พี่พี่แล้วถ้าเราเป็นผีเราก็แคมป์ที่รถได้
มันแดกกูแล้วมันแดกกูแล้ว
เฮ้ยพี่กูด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 ดู แปลมาจากไหนวะ
เป็นผี
แปลมาจากไหนวะ
เก็บได้เก็บได้ หารถหารถเร็วหารถเร็ว
มันแดกกูแล้วเมื่อกี้มันแดกกูแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันอยู่ตรงรถ
หนูหารถไม่เจอ
แต่มันแดกกูอ่ะ
มึงกดบีเรียงเมื่อกี้
อ้าวพี่
เราเปิดไฟที่รถได้ด้วยนะ
กดแล้วกดแล้ว
โยนทิ้งแล้วเหรอ
เอาละเรากำลังจะเข้าไปในป่ามันช่างอันตรายแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับคุณกู๊ดครับ
น้ำมัน
เฮ้ยน้ำมันน้ำมันเก็บเองพี่
อะไรอ่ะคิวคือใครอ่ะคุณถาปณีเหรอ
เอามาแล้ว
อ่าใช่แล้วคือคือถาปนีเอียดเอียดธนนชัย
ไม่ใช่
ตอนนี้เราได้ทำการบุกเข้าป่าแล้วสถานการณ์ ค่อนข้างจะ
โอ้ยฟังยากมาก
อึมครึมมาคุเฮ้ยพี่ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
เฮ้ยพี่กูเหมือนไม่ใส่กางเกงเลย
เฮ้ย
อ้า
เอาไม่ไหวแล้วอ่ะเลโยไม่ไหวแล้ว
อยู่กับเล่ อยู่กับพี่เล่
พี่คนถูกล่าแปลว่าเราปลอดภัย
เอ้าพี่เล่
อ้าว
เลโยได้
ตาย
เลโยได้ เอาไม่ไหวแล้วพี่เราหลงทาง
เลโยกลายเป็นหนูอ่ะ
เออใช่ตายแล้วกลายเป็นหนูแล้วก็วิ่งตามได้
ผีคือเอไอเหรอ
ใช่พี่คือไง
เฮ้ย
ใช่ใช่
ตอบแล้ว หนึ่งล้อ
เฮ้ยแล้วบ้าน
หนูยังหารถไม่เจอเลย
เดี๋ยวมาขอลองไปดูไฟล์แป๊บหนึ่ง
เอาแล้วสองล้อ ซ่อมแล้วสองล้อ
พี่ผมขนลุกผมขนลุก
อยู่ด้วยกันสามคนเนี่ย
พี่กูตลก
ตลอดเวลาผมผมขนลุกตลอดเวลา
อยากเห็นตัวเองอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยในบ้านมีอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันอยู่ตรงเต็นท์อุ้ย มันอยู่ตรงเต็นท์
พี่เบย์อยู่คนเดียวเหรอน่าสงสารจัด
เออพี่ซ่อมมาสองล้ออะ
รถอยู่ไหนอะ
คิดว่ายังไงอะ
ใจเย็นไป
Hello
โหตัวยังใหญ่เลย
แบตเตอรี่ ได้แบตเตอรี่
ใช่ตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
มัน มันจะวิ่งไปทางขวา
ชินนี่
เสียงเกมมันดัง
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ
ไม่คิวกดอ่ะ
qnijang ตาย
ผมขอโทษพี่ผมเสียงดังกว่าดังไปไหม
วิ่งวิ่ง
เชี่ย
วิ่ง
อุ้ยจี๊ดจี๊ด
ใช่ปะ
กู
เฮ้ยกด E กด
หนูปะ
E กด E ส่งเสียงร้องได้พี่
อยู่ตรงหน้าบานปะ
หนูอยู่คนเดียวอ่ะหนู
เฮ้ยนั่นกูเจอแล้วแล้วเฉยๆพี่กำลังเดินกำลังย่องไปหา
จี๊ด
นั่นทำสารคาไว้ไว้ด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครเปิดปิดไฟอ่ะเปิดปิดไฟทีนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
น้ำอบ
นี่นี่น้ำบกน้ำบกเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นขวาอ่ะนะ
ไหน
นี่เบป่ะเบตรงมาทางนี้เป็น armory
เห็นนะ เห็นนะ
อืม
นี่อ่ะ
มันยิงมันยิงได้นะ
อ๋อ
อ่ะตามมาตามมาตามมาทางนี้นี่
เฮ้ยมันมามันมา
เหมือนฮิปโปตัวเล็กอ่ะ
หันหันนะ อ่ะเราก็วิ่งวิ่งวิ่งตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงทางนี้ยาวเลย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยเบย์อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยได้ยินเสียง
ตรงยาวเลย
นิ่ง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
นิ่งนิ่ง last five minutes
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ได้ไหมได้ไหม
ตรงตรงนี้ใช่ไหมเลย
ผมวิ่งแล้วผม
ที่กูกำลังเดิน
เออตรงไปตรงไปตรงไปใช่ทางในทางนั้นแหละอันนั้นคือ
วิ่งแล้ว
armory เบ
ผมไม่มี flashbang แล้วด้วย
ไหนอะอยู่ไหนอะวิ่งหนูกระโดดได้ด้วย
อันนั้นคือ armory
นี่ไงอ่ะ เฮ้ย
นี่นี่นี่
เบย์อยู่ข้างหลัง
ตลกเกิน
แล้วก็
มันเพิ่งเข้าลงนาไปมันเข้าลงนาไป
เนี่ยทิศนี้นะเนี่ยเดินตรงมาเงี้ยเดินตรงยาวเลย
กด save อ่ะ
อ่ะ
เออแล้วตรงตรงยาวอย่าหัน
ไอ้กูมันเป็นต้นไม้อย่างนั้นเหรอ
ตรงยาวอย่าหันเลย
เออพรางตัวอยู่
คือคือแต่งไงอะแค่แค่ใส่ไว้ในกระเป๋าช่องแรกปะ
ตรงยาวอย่าหัน
เออเดินไปเจออ้าวกูหาเบย์ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวมันมันมาใกล้ๆเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจี๊ดจี๊ดให้จี๊ดจี๊ดให้เนี่ยเจอแล้วรถ
มีอยู่ตรง อุ้ย
ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็เอาอะไรมาใส่มา
ใส่ยังไง
เบมีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้
เอาละน้ำอบจะเป็นรัฐทุยให้น้ำอบเอง
อุ้ย ใครเนี่ยแกข่าวอ๋อ่
มา อาเริ่มที่ต้น
ใคร
กดกดอะไรใส่อ่ะ
แรก เห็นตัวเองด้วย
ใครมาตั้งหุ่นไล่กาตรงนี้วะเนี่ย
อ่าตอนนี้ขาดเท่าไหร่มั่ง
คิวกดอะไรใส่อ่ะ
เอ
เฮ้ย่
อน่าจะกด E ครับลองดู
เบย์
ฮะ
กดแล้วมันไม่
เบไม่ armory อยู่ตรงนี้เธอมาทางนี้เบ
เฮ้ยหนูโยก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 
นี่ armory อยู่นี่
ไหนอะ
หนูโยกหนูโยก
ไม่ทางนี้ออกมาหน้าบ้านที่เดิมก่อนดูหนูเห็นหนูไหม
ทำอะไรสักทีสิน้ำ
อ้าว
ไม่เห็นหนู
นี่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  armory อยู่นี่
พยายามอยู่คนพยายาม พี่เบ
เอ่ออุ๊ย
มันมี puzzle
มันใส่ยังไงอ่ะ
กด
น้ำอบเหมือนมันมีใครเดินมาหาน้ำอบคิดจะต้องรอให้น้ำอบแหละไปแล้วจ้า
อะไรอะ มันคืออะไร
ล้อกับ
ถ้า
น้ำมัน
ถ้าล้อกดหนึ่งแล้วก็จะมีเขียวๆมีอะไรเขียวๆขึ้นตรงล้อ
กูมันต้องแก้โค้ดอ่ะ
ตามมาเลยจ้านางหนูหนูจี๊ดหนูจี๊ด
ไหนอะ
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ยเบย์
โค้ด
ไม่มันวิ่งมา
อ๋อมันเป็น
มันวิ่งมาตบไอ้นี่เว้ยตรงกูเลยเออวิ่งมาวิทยุ
มันวิ่งเอาวิทยุตบวิทยุ
หน้าใครเนี่ย ไอ้กูเหรอ
เฮ้ย
เออมึงไม่
เดิน
สวัสดีคิว
เห็นกูมึงไม่เห็นกู
ลัก หนูเลโยหนูเลโย
สวัสดีคิว
จุก
กูมันทำบ้าอะไรกันเนี่ย
ทักทายทักทายเจอเพื่อนเจอเพื่อน
ใช้ได้
อะไรเนี่ยลองร้องร้องทักทายกันหน่อยร้องจิ๊ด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 
เราเรา ประสาน ประสานเสร็จแล้วพี่กูแตก
เฮ้ยเจอแบตเตอรี่นี่มันแบตเตอรี่ไฟฉายนี่หว่า
เอาไปไปไงดีพี่ เราเราทำไง
พี่หนูจะมันจะแตกไหม
จะวิ่งผี
ไม่
จี๊ด
ต้องมาจับฉัน
ไม่แตก
จี๊ด
พี่อยู่ใกล้หนูมากเมื่อกี้ มันเดินผ่านไปอ่ะ
อุ้ย
เกม
มันอยู่ไกลน่าจะไกลจากพวกพี่มั้งหนูอยู่ตรงกำแพง
เกมอย่างนี้ไม่ไหวหรอกเว้ย อาทำอัพ
อ้าว่ทำกลับ
โอ้ ยากว่ะ
ทำไมกูโดนแดกคนแรกเลยอะ
เพราะเราเล่นไม่เป็นหรือเปล่า
โอเคครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ใครที่อยากให้เพื่อนดูด้วยก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ